คราเมื่อเถิงวันแปดเป็ง หรือวันวิสาขบูชา จาวบ้านศรีหลวงแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปาน ต่างจัดแจ๋งแต่งครัวตานเปื้อสักการะปู๋จา และสรงน้ำองค์พระธาตุเจ้าศรีหลวงแจ้ซ้อน ในขบวนแห่ครัวตานนี้ มักจะมีผีโขนโดดเด่นเป๋นสง่าอยู่กู้กับขบวนเสมอ เดิมเจื้อว่าก๋านเล่นเป๋นผีโขนนั้น คือก๋านอัญเจิญดวงจิตวิญญาณของบรรพบุรุษ เข้ามาอยู่ในร่างของผู้ตี้จะแต่งเป๋นผีโขน โดยก๋านใจ๊เศษผ้าจีวรเก่าของพระสงฆ์มาดัดแปลงเป๋นชุดผีโขน และจัดเตรียมเครื่องสังเวยเพื่อทำพิธีอัญเจิญดวงจิตวิญญาณของบรรพบุรุษตี้ป่าจ๊า โดยบ่เปิดเผยหื้อใผฮู้ เปื้อจ้วยเป๋นสะพานบุญหื้อดวงจิตวิญญาณได้มีโอกาสร่วมทำบุญในงานประเพณีแปดเป็ง ทีมก๋องปู๋จาอำเภอเมืองปาน จะมาถ่ายทอดเรื่องราวประเพณีแปดเป็งศรีหลวงแจ้ซ้อน ผ่านลีลาและท่วงทำน